สวัสดีเพื่อนสปิก DroidSans ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Sony Xperia ion นะสำหรับ Xperia ion นะครับมีสเปคเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับ กล้องนะครับผม 12 ล้านนะครับแล้วก็เป็น CPU Dual Core 1.5 GHz ซึ่งสเปคตัวนี้ก็เป็นสเปคเดียวกับตัว Xperia S นั่นเองนะครับ ส่วนของวิดีโอครับอัดด้วยความละเอียดสูงสุดคือ Full HD 1080p หน้าจอครับขยายขึ้นจาก Xperia S นิดหน่อยนะครับกลายเป็น 4.6 นิ้ว ตัวเซ็นเซอร์ของกล้องก็เป็น Exmor R นะครับผมมีระบบ Bravia Engine บนส่วนของหน้าจอนะครับแล้วก็มี 3D Switch Panorama มี X-Loud เข้าทำให้ลำโพงข้างหลังนี่เสียงดังขึ้นไปอีกนะครับต่อ HDMI ได้นะครับมี Wi-Fi และพวกนี้แล้วก็มี PlayStation Certified คือถ้าเกิดว่าคือถ้ามีเกม Play รุ่นเก่าที่มัน port มาลงบนPlayStation Certified นะครับก็จะมาเล่นได้นะครับสามารถจะดาวน์โหลดจะซื้อมาได้นั่นเอง คราวนี้มาดูตัวเครื่องกันนะครับ เปิดมาครับนี่ครับตัวเครื่องครับ Sony Xperia ion นะครับเห็นว่าเครื่องค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เพราะจอมันใหญ่ครับ 4.6 นิ้ว มาดูในกล่องกันก่อนนะครับมีอะไรบ้างมี charger ครับ อันนี้เป็นสาย Data ครับสาย Micro USB นั่นเอง ตัวนี้คือหูฟังนะครับผม เป็นแบบ In-ear นี่ครับแบบนี้มีโลโก้ Sony อยู่ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องไมโครโฟนครับมีปุ่มให้กดปุ่มเดียวนะครับกดรับสายวางสาย มีอะไรอีกนะครับ คู่มือ ต่างๆอ่ะ อ๋อแล้วก็มีนี่ครับมี หูฟังครับมีจุกเอาไว้ให้เปลี่ยนด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวคลิปนะครับเอาไว้หนีบกับ เสื้อ อุปกรณ์ในกล่องก็มีแค่นี้ถามมาครับว่าเอ๊ะแล้วแบตเตอรี่ไม่มาในกล่องหรือแบตเตอรี่ของ ion นะครับฝังมาในตัวเครื่องครับมีความจุอยู่ที่ 1,900 มิลลิแอมป์นะครับ มาดูที่หน้าจอก่อนนะครับหน้าจอนี้ก็ 4.6 นิ้วนะครับสำหรับขนาดของหน้าจอแล้วก็ความละเอียดเป็น HD 720p นั่นเอง ส่วนด้านล่างตัวนี้ครับมีปุ่มเมนูปุ่ม Home ปุ่ม Back แล้วก็ปุ่ม Search นะครับ ที่ด้านบนตัวนี้มีกล้องหน้าครับขนาด 1.3 ล้าน ทางด้านซ้ายตัวเครื่องครับก็จะมีฝาปิดอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็น ช่องสำหรับเสียบ Micro USB นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องสำหรับเสียบสาย Micro HDMI นะครับเอาไปต่อกับทีวีพวก LCD อะไรแบบนี้ ส่วนทางด้านขวานะครับนี่ครับ Volume Rocker ครับปรับเพิ่มลดเสียงตรงนี้ แล้วก็นี่ปุ่ม power นะครับเปิดปิดเครื่องแล้วก็เปิดหน้าจอขึ้นมา ส่วนฝาหลังนะครับตรงนี้เป็นโลหะนะครับนี่ครับ เงาเงามันนิดนึงครับแต่เป็นโลหะส่วนข้างบนนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็มีการเคลือบเหมือนกับลักษณะของยางเข้าไปด้วย และนี่ครับกล้องหลัง 12 ล้านกับ LED flash ส่วนที่ใส่ซิมแล้วก็ micro SD นะครับอยู่ใต้นะครับฝาปิดด้านบนแล้วก็สไลด์ขึ้นมาแบบนี้นะครับปุ๊บนี่ครับ นี่คือช่องใส่ micro SD card นะครับผมใส่ตัว 16 กิกเข้าไปนะครับ รองรับถึง 32 กิกนะครับ ส่วนช่องใส่ซิมนะครับคือช่องสีส้มเนี่ยครับดึงออกมาปุ๊บนะครับมันคือซิมปกตินี่แหละครับแต่ว่าอันนี้คือมันก็เป็นอะแดปเตอร์คือแถมมาด้วยในกล่องเลยก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีซิมขนาดปกติ ก็ยัดเข้าไปได้เลย ถ้าคุณใช้ไมโครซิมคุณก็วางแบบนี้ ใส่ตัวสีส้มนี่แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับมีตัวอะแดปเตอร์แถมให้ด้วย คราวนี้ครับมาเปิดเครื่องกันดีกว่า และนี่คือหน้าจอ lock screen ของ Xperia ion นะครับด้านบนนี่คือ เวลาแล้วก็วันที่นะครับผมส่วนด้านล่างคือปุ่มล็อกนั่นเองถ้าเกิดเราลากจากซ้ายไปขวา เป็นการปลดล็อกเครื่องธรรมดาเข้าสู่หน้า home screen ถ้าเกิดจากลากจากขวามาซ้ายก็เป็นการปลดล็อกแล้วเข้าโหมดกล้องนะครับ ส่วนด้านบนที่เป็น notification bar ครับสามารถลากลงดูได้ด้วยนะครับในหน้า lock screen ซึ่งหน้า lock screen เนี่ยสามารถจะเลื่อน notification bar ลงมาดูได้เลยว่ามีการแจ้งเตือนอะไรหรือเปล่าครับมีคน missed call มาหรือว่ามีการอัปเดตอะไรแบบนี้ก็จะดึงมาดูได้เลยนะครับ ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับคือบนหน้าจอ lock screen เนี่ยสามารถจะสไลด์ตรงนี้ครับตรงเวลาไปได้นะครับแล้วก็จะกลายเป็นนี่ครับ Music Player ครับกดเล่นได้เลย เล่นเพลงปุ๊บแบบนี้ก็ได้นะครับ
All my people on the floor, party all night. I want some more, some more. We bout to turn it.
นี่ครับคือ Music Player ครับอยู่บนหน้าจอ Lock Screen ด้วย คราวนี้ครับเราปลดล็อกเข้าสู่ Home Screen กันสไลด์จากซ้ายมาขวา นี่ครับเป็นหน้าจอ Home Screen นะครับ มีทางซ้าย 2 หน้านะครับแล้วก็ทางขวาอีก 2 หน้า เช่นด้านบนครับมี Navigator อยู่นะครับว่าอยู่หน้าไหนตอนนี้นะครับ ก่อนที่ไปต่อครับเรามาสังเกตนิดนึงกันก่อนนะครับตรงนี้ครับปุ่มเมนูปุ่ม Home ปุ่ม Back เนี่ย มันจะมีไฟครับขึ้นมาด้านล่างปุ่มเห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นไฟเฉยๆนะครับไม่ใช่ปุ่มกด เวลาจะกดให้กดที่ตัวเมนู Home Back Search ธรรมดาถ้าปรากฏปุ่มข้างล่างเนี่ยจะกดไม่ติดนะครับเพราะมันเป็นแค่ไฟเฉยๆมันไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ อ่ะมาดูกันต่อ และจากที่หน้า Home Screen นะครับถ้าเราลากนิ้วเข้าหากันแบบนี้ นี่ครับเป็นการหนีบเข้ามาอย่างนี้ก็จะเป็นการดึงเอา widget ที่แสดงผลอยู่หน้าต่างๆครับมาโชว์ และเราสามารถที่จะแตะที่ widget ครับเพื่อไปที่หน้านั้นได้อย่างเช่น widget ตัวนี่ครับ Toggle คือสวิตช์ปิดเปิดพวก Wi-Fi Bluetooth ความสว่างหน้าจอปิดเสียงเปิดสั่นอะไรแบบนี้ครับคือตรงนี้ปิด Data ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าลากอีกทีนึงปุ๊บขึ้นมานะครับ widget อย่างเช่นนี้ครับ Gallery นะครับ ก็ภาพถ่ายครับก็จะมีขึ้นมาว่าเราถ่ายรูปอะไรมาบ้างเลื่อนดูได้แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถจะ กดเข้าไปดูรูปถ่ายได้เลยแบบนี้ครับแตะไปนะครับ เปิดด้วยอัลบั้ม ก็จะเป็นอัลบั้มแบบนี้ครับก็ซูมดูรูปถ่ายที่เราถ่ายมานะครับ นั่นคือส่วนที่เรียกว่า widget ครับนั่นแหละครับ widget คือพวกนี้ครับ Friend Feed นะครับอันนี้คือเป็น Weather Widget หรือพยากรณ์อากาศ พวกนี้คือ widget นะครับมันไม่ใช่ไอคอนหรือว่า shortcut หรือว่าโปรแกรม ที่เรียกขึ้นมาใช้งานคือมันจะเป็นการโชว์ข้อมูล บนหน้าจอเราด้วยเลยนะครับ ส่วนของแอปพลิเคชันไอคอนหรือว่าแอปไอคอนนี่แหละที่เราเรียกกันนะครับแอปเกมไอคอนต่างๆก็คือแบบนี้ครับเป็นสี่เหลี่ยม ครับประมาณนี้พวกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่แหละ แอปไอคอนพวกนี้มาจากไหนมาจาก1ครับใน App Drawer คือมีมาเครื่องอยู่แล้วพวกนี้คือแอปต่างๆที่เรามีในเครื่องนะครับนี่ครับ นอกจากนั้นครับแอปต่างๆสามารถดาวน์โหลดได้จากตัว Play Store นะครับซึ่งเราใช้ Gmail ครับ Sign in เข้าไปนะครับเป็น Google Account เข้ามาสามารถจะเลือกดาวน์โหลดได้ครับนี่ครับก็จะมีแอปต่างๆเกมต่างๆทั้งฟรีและไม่ฟรีครับก็ ดาวน์โหลดได้ที่นี่ครับ คราวนี้ครับ เห็นว่ามีแอปอยู่ใน App Drawer นะครับแล้วก็มีแอปอยู่ที่หน้าจอ Home Screen ด้วยตรงนี้เอามายังไงเราก็เข้าที่ App Drawer ก่อนนะครับแล้วก็แตะค้าง Camera ครับกล้องถ่ายภาพวางปุ๊บที่หน้าจอแบบนี้ ใช้อะไรอีกครับอันไหนที่เราใช้บ่อยๆก็วางที่หน้าจอได้นะครับอย่างเช่น WhatsApp นะครับนี่ครับก็วางปุ๊บแบบนี้ แล้วก็เฮ้ยมันเริ่มจะเต็มเริ่มจะรกแล้วทำยังไงดีจัดกลุ่มครับสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอย่างเช่นผมมีแอป Multitask Tester ตรงนี้ครับก็แตะค้าง ลากมาชนกับ Quadrant Standard ปุ๊บ นี่ครับเป็นการสร้างโฟลเดอร์แล้วก็ตั้งชื่อเลย Tool แบบนี้ครับ นะครับ Tools เครื่องมือนะครับเรียบร้อยครับเป็นโฟลเดอร์เรียบร้อยอ่ะเอา Velamo เข้าไปอีกปุ๊บวางแบบนี้ นี่ครับเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะประหยัดเนื้อที่หน้าจอไปได้เรียบร้อยเลย แล้วก็ไหนที่เราเฮ้ยไม่ได้ใช้รกแล้วก็แตะค้างครับ WhatsApp ลงมาตรงกลางครับตรงนี้ลบทิ้งไปแบบนี้ Camera ลบทิ้งไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นการลบจากหน้าจอนะครับตัวแอปจริงยังอยู่ครับแอปจริงยังอยู่ใน App Drawer อยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้ เห็นไหมครับตัว Camera ก็ยังอยู่ครับไม่ลบทิ้งไปไหนนะครับ รวมถึง WhatsApp ด้วยครับตรงนี้เห็นไหมครับ และนั่นคือการ add ตัวไอคอนของแอปพลิเคชันหรือเกมต่างๆบนหน้าจอนะครับคราวนี้ส่วนของ widget ล่ะจะเพิ่มได้ไหมทำได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นอันนี้ว่างอยู่แล้วก็แตะค้างที่หน้าจอครับแบบนี้ปุ๊บ ขึ้นมา ตัวนี้ UI มันจะเปลี่ยนนิดนึงครับสำหรับตัว Ice Cream Sandwich บน Sony นะครับจะมีข้างบนนี้ครับเมื่อแตะค้างที่หน้าจอปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับข้างบนเราก็เลือกตรงนี้ปุ๊บ ส่วนของ Wallpaper กับธีมครับอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดทางด้านขวาก็จะเป็นการเพิ่ม widget ทั้งหลายแหล่ที่เรามีในเครื่องนะครับมันจะเอา widget ทั้งหมดมาอยู่ที่นี่เลย อย่างเช่น widget ของ Track ID วางไว้ที่หน้านี้นะครับส่วนเมื่อแตะครั้งที่หน้าจอเลือกทางด้านซ้ายครับคือการปรับแต่งธีมแล้วก็ wallpaper เลือก wallpaper ก่อน ก็จะมีให้เลือก wallpaper ครับว่ามาจากที่ไหนลองดูจาก wallpaper live wallpaper ก่อนนะครับอันนี้คือแบบที่เคลื่อนไหวได้Bubble แบบนี้เซตปุ๊บ เนี่ยก็ได้ wallpaper มาแล้วและนั่นคือ UI คร่าวๆนะครับของตัว Sony Xperia ion ถัดมานะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้เขาเรียกว่า notification bar หรือว่าแถบแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถจะ ลากลงมาได้แบบนี้ครับ ก็จะมีการขึ้นเตือนครับ มีสายโทรเข้า มีข้อความ มี Line มี WhatsApp มี Message มี Facebook เตือนอะไรมา จะขึ้นตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถจะแตะเข้าไปดูได้ด้วย แล้วตรงนี้ครับจะมีการเข้าไปที่หมวดของ Setting หรือการตั้งค่าเครื่อง ตรงนี้ครับ แตะไปที่ตรงรูปไอ้ประแจไขควงค่อยๆกันนั่นแหละ นี่ครับในส่วนของ Setting ก็จะมีการเปิดปิด Wi-Fi Bluetooth อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ เสียงเพลงหน้าจอความสว่าง ความจุแบตเตอรี่อะไรแบบนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย เรื่องของภาษานะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะ ทำไมเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ จะแก้อย่างไง เข้ามา Setting ครับ เลือกที่ Language and Input นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ครับตรงนี้ นี่ครับเรียบร้อย กดเสร็จปุ๊บ นี่ครับเป็น UI ไทยเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นภาษาอังกฤษหมด ตอนนี้ก็จะมีนี่ครับกลายเป็นภาษาบลูทูธการใช้งานข้อมูลตั้งค่าการโทรเสียงการแสดงผลที่เก็บข้อมูลอะไรแบบนี้ครับ เป็นเมนูไทยทั้งเครื่องนะครับ คราวนี้ครับมาดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับ UI แล้วก็โปรแกรมต่างๆนะครับ เมื่อ Sony เนี่ยอัปเกรดตัว Xperia ให้กลายเป็น Ice Cream Sandwich แล้วนะครับ เราจะเริ่มที่อัลบั้มครับ เข้าที่อัลบั้ม นี่ เห็นครับว่ามีการเรียงภาพแบบนี้ครับ ตามวันที่เวลาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีภาพที่เราถ่าย แล้วลงมาอีกครับ ก็จะมีการแบ่งช่วงเวลาครับมี August มี July คือแบ่งตามเดือนตามวันครับ ไปเรื่อยๆเลยแบบนี้นะครับ คือภาพถ่ายทั้งหมดที่เราเคยถ่ายมานะครับ แล้วจะมีของ Map ครับ คือถ้าเกิดเรามีการเปิด Geotagging หรือว่าการระบุตำแหน่งภาพถ่ายนะครับ โดย GPS อะไรแบบนี้ ก็จะมีการ mark จุดให้นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ถ่ายที่ไทย ถ่ายที่เกาหลี ถ่ายที่จีนอะไรก็ว่าไปแบบนี้นะครับ เราสามารถจะกดเข้าไปดูได้นะครับว่า รูปไหนถ่ายที่ไทย ถ่ายที่ตรงไหนอะไรยังไงแบบนี้นะครับ ถัดจาก map ครับก็จะเป็นเรื่องของออนไลน์ ออนไลน์นี่คือถ้าเกิดเรามีการ sync เรียกว่า sync กับ Facebook นะครับ ใส่ Facebook เข้าไปในตัวเครื่องเนี่ย มันก็จะมีการ sync กับออนไลน์อัลบั้มด้วยนะครับ คืออัลบั้มบน Facebook ก็จะปรากฏบนนี้ตัวเครื่องเราด้วยนะครับ มาต่อในส่วนของ Walkman นะครับ นี่ก็จะเป็น UI Walkman ตัวใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราเป็นแนวตั้งก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราคลิกเป็นแนวนอนนะครับ ลองดู เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเราจะลองเปิดเพลงฟังกันนะครับ จะได้ฟังเสียงลำโพงด้วยนะครับ เริ่มมาที่ My Music นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นการ เรียงเพลงครับ เป็นจำหมวดหมู่ครับ มี track มีอัลบั้ม มี artist อะไรครับ เพลงตามศิลปินครับ เดี๋ยวลองไปดูที่อัลบั้มก็จะขึ้นว่าเป็นอัลบั้มมีอะไรบ้างแบบนี้
So I was sitting there in the bar and this guy came up to me and you could have children and a wife, a perfect little life, but you blew it on a bottle of wine.
และจากหน้า Music Player ครับ ถ้าเรากดปุ่มเมนูนะครับ ก็จะขึ้นว่านี่ครับมี option ต่างๆขึ้นมา มี Sound Enhancement คือการปรับแต่งเสียงนั่นเองครับ สามารถจะเลือกเปิดปิด Equalizer ได้นี่ครับ เลือกปรับ Equalizer ได้นะครับ มี Heavy Pop Jazz อะไรแบบนี้ครับ ก็เลือกปรับไป นี่ครับ ก็จะมีการปรับ Equalizer ตรงนี้ หรือถ้าอยากจะปรับเองก็ทำได้ครับ แตะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามสบายตามใจชอบเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ระบบเสียง Clear Bass ครับอยู่ด้านล่างครับ เลือกปรับเพิ่มลดได้ตามใจชอบเช่นกันนะครับ แล้วก็มาที่ส่วนของฟิล์มนะครับ ผมคือตัวเล่นหนังหรือ video player นั่นเองนะครับ UI เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับจะมี preview ของ คลิปหรือ track นั้นที่เราเปิดอยู่ครับ อย่างเช่นผมเปิดตัวนี่ครับSecret อันนี้เป็นไฟล์ 720p ครับ MP4 นะครับ จะมีข้อมูลขึ้นด้วยนะครับว่า track นี้ชื่ออะไร แล้วก็มีความยาวเท่าไหร่ ขนาดไฟล์เท่าไหร่นะครับลองกด play ดู นะครับ UI ทำสวยขึ้นมากเลยนะครับ มี preview ด้านล่างด้วยนี่ครับ ถ้าเลื่อน track นะครับพอลองเลื่อนนะครับ ไปหน้าถอยหลังนี่ เล่นต่อทันทีครับ ไม่มีการกระตุกหรือว่ารอให้โหลดนะครับ ให้มาดูอีก track หนึ่งครับ อันนี้เป็น Maroon 5 นะครับ เป็นงาน Victoria's Secret ตัวนี้เป็นไฟล์ 1080p ครับ เป็น Full HD เลยนะครับ นะครับการเล่นไฟล์นะครับ 710p และ 1080p ครับไม่มีกระตุกครับเลื่อนไปเลื่อนมาเล่นต่อเนื่องได้ทันทีนะครับ มาตอนที่โหมดกล้องเลยนะครับสำหรับการใช้โหมดกล้องก็มี 2 วิธีครับเปิดหน้าจอขึ้นมา ลากสไลด์ตรงนี้ครับมาที่โหมดกล้อง หรือใช้ปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับกดค้างปุ๊บแบบนี้ นี่ครับจะเปิดเข้าโหมดกล้องแล้วก็เป็นการเรียกว่าเป็น instant shot ครับคือ เปิดปุ๊บถ่ายเลย1รูปก่อนเลย จอยังไม่ติดไม่รู้ละแต่จะถ่ายแล้ว กดปุ๊บถ่ายปั๊บครับแล้วก็จะเข้ามาที่โหมดกล้องปกติครับ นี่ครับก็ วิธีการถ่ายภาพก็ง่ายครับ แตะชัตเตอร์ โฟกัสให้เองอัตโนมัติถ่ายทันทีนะครับหรือใช้ปุ่มชัตเตอร์ด้านบนครับกดเบาๆนิดนึงโฟกัสกดนิดนึงถ่ายเรียบร้อยครับการโฟกัสภาพก็เร็วนะครับแล้วก็ชัตเตอร์ก็เร็วด้วย และจากโหมดกล้องนะครับ การตั้งค่าต่างๆครับอยู่ด้านซ้ายครับ Scene แตะปุ๊บนะครับ มี Scene Auto Normal การใช้กล้องหน้าเข้ากล้องหน้าก่อนเลยนี่ครับกล้องหน้าครับ ความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ 1.3 ล้านนะครับ ตรงนี้ครับ 1.3 ล้านประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการ Self Timer ครับตั้งเวลาถ่ายมี Smile Detection ครับ Geo Tagging อะไรแบบนี้ที่กล้องหน้าด้วยนะครับ แต่กลับที่กล้องหลังก่อนนะครับ นะครับนี่คือโหมด Scene Auto คือเมื่อเราส่องแล้วมันมีการ detect scene อัตโนมัตินะครับ ว่าเป็นการถ่ายภาพอะไรยังไงแบบไหนจะเป็น Macro Portrait หรือเป็น Landscape มันจะ Auto Detect เองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น Normal Mode ปุ๊บอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาเลือกนะครับว่า มีการตั้งค่า scene ไหม ถ้าไม่มีคือจะเป็น off นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น Portrait ถ่ายคนนะครับ Landscape ถ่ายวิวทิวทัศน์ Night Scene คือถ่ายตอนกลางคืนที่มีแสงน้อยๆ ถัดมาคือEV ครับปรับได้นะครับ exposure value ครับทำให้ภาพสว่างขึ้นหรือมืดลงได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ LED flash ครับเลือกได้ auto ครับหรือว่าจะเลือกเปิดปิดนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ เมื่อเรากดเมนูแล้วนี่ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อย่างเช่นนะครับมี scene มี resolution นะครับ กล้องครับ 12 ล้านครับสูงสุด แล้วก็มีถ้าเกิดเป็นถ่ายแบบ wide เต็มจอ 16:9 ก็จะเป็น 9 ล้าน ความละเอียดก็จะลดตามลำดับลงมานะครับ มี Flash มี Self Timer มี Smile Detection มี Focus Mode ครับนี่ครับเลือกได้ครับว่าจะเน้นโฟกัสหน้า หรือว่าจะเป็นการปรับโฟกัสแบบจุดเดียวเป็น Multi Auto Focus หรือเป็น Infinity หรือว่าเป็น Touch Focus ก็ได้ครับ Exposure Value มีค่า ISO นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 800 แล้วก็ตั้งค่า auto ได้ White Balance ครับเลือกปรับได้ครับว่าเป็นแสง auto แสงหลอดส้ม แสงหลอดขาว แสงอาทิตย์อะไรแบบนี้ครับเลือกปรับ White Balance ได้เอง ถัดมาครับ Metering Mode นะครับ แล้วก็มี Image Stabilizer คือการภาพสั่นนั่นเอง มี Geo Tagging การกำหนดจุด มี Capturing Method มี Shutter Sound ตรงนี้ครับเลือกได้ถึงขั้นเปิดกับปิดแค่ 2 อย่างนะครับ Shutter Sound Capturing Method ครับลืมดูนิดนึง ก็จะมีใช้ปุ่มตรงนี้ครับ กดถ่าย แล้วก็ Touch Capture คือแตะปุ๊บโฟกัสปั๊บถ่ายเลยนะครับ จะง่ายสุดคืออันนี้ครับโฟกัส แล้วก็ใช้ Camera Key เฉพาะด้านบนตรงนี้ครับ ถัดมา Quick Launch นะครับ ผมก็จะเป็นส่วนที่บอกว่าเอ้ยถ้าเรากดปุ๊บ กดค้างตรงนี้แล้วมันถ่ายรูปแรกเลยหรือเปล่านะครับผมนั่นคือส่ง Quick Launch ถ้าเกิดจะเปิดก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ Data Storage คือจะเลือกเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็เลือกเก็บที่เมมเครื่องหรือว่าใส่ micro SD card ก็ได้ ส่วนในกรณีครับที่เราใช้ฟังก์ชันของกล้องอันไหนที่มากกว่าบ่อยกว่าตัวอื่นเนี่ย อย่างเช่นผมว่าผมใช้บ่อยคือ Capturing Method ครับ ก็ย้ายมาวางกับ Exposure Value ก็ได้ สลับกันครับจะแทนที่แล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ครับผมจะเปลี่ยนการตั้งค่าเป็น Touch Capture แบบนี้คราวนี้จะลองแตะ นี่ครับแตะแล้วถ่ายครับ นี่ครับแตะแล้วถ่ายครับ ถัดมาครับโหมดวิดีโอแล้วก็จะสไลด์ปุ่มนี้ครับลงมาฟึบอัดวิดีโอนะครับก็มีตัวเลือกเช่นกันครับคืออัดด้วยกล้องหลังอัดด้วยกล้องหน้านะครับแล้วก็มีการตั้งค่า scene ได้ครับตรงนี้จะมี auto scene ครับต้องเลือกปรับ scene เองนะครับแล้วก็มี exposure value แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการเปิดไฟครับคือเป็นเปิดไอ้ตัว LED flash นะครับช่วยเวลาถ่ายวิดีโอกลางคืนนะครับก็เปิดเป็นไฟเหมือนกับเป็นไฟฉายไปเลย กดเมนูครับดูการตั้งค่าเพิ่มเติม มี scene มีความละเอียดสูงสุดครับเป็น Full HD ครับ 1080p แล้วก็จะมี Photo Light Self Timer ตั้งเวลาถ่ายมี Focus Mode Exposure Value ครับ White Balance Metering Image Stabilizer คือกันเวลาถ่ายแล้วมือสั่นนะครับวิดีโอมันจะไม่สั่นตามดูแล้วจะไม่ปวดหัว มี Geo Tracking ครับมีไมโครโฟนนะครับเลือกเปิดปิดได้ว่าจะอัดเสียงหรือเปล่า มี Capturing Method นะครับมี Shutter Sound แล้วก็ Data Storage เหมือนกัน ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาเข้าเว็บกันดีกว่า Browser DroidSans ปุ๊บนะครับนี่ต่อ Wi-Fi ครับอาจจะเร็วนิดนึงแต่ลองดูกันว่าเป็นยังไง นี่ครับคือหน้า DroidSans นะครับ แล้วตรงนี้ครับผมมีการเปิดแฟลชไปแล้วนะครับผมซึ่งนี่ครับเวลาเลื่อนขึ้นลงหน้าเว็บครับ เลื่อนปื๊ดๆครับ ซูมเข้าออก ซูมเข้าออก ส่วนเบราว์เซอร์ไม่มีปัญหาครับเลื่อนปื๊ดๆสบายๆครับ ต่อมาครับ ก็เป็นเรื่องของการเล่นเกม เดี๋ยวเราเล่นเกม Hero Call นะครับผม Heroes Call เกมนี้ก็เป็น เกม3มิติครับเป็น Action Adventure ออกแนวเหมือน Diablo นะครับ ก็เป็นเกมฟรีครับโหลดได้จากใน Market นะครับตัวเกมประมาณ100 กว่าเมกหรือ300 เมกประมาณนี้ครับ เริ่มแรกก็ต้องสร้างตัวละครก่อน ตัวนี้แล้วกัน เพื่อความรวดเร็วนะครับจะได้เข้าเกมเลย จะเห็นว่าภาพ3มิติในเกมมัน ผมว่าอลังการใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับเราจะบังคับตัวละครเดินไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อสู้ครับ แล้วเก็บเหรียญเก็บเงินนะครับ ก็จะมีน้ำยา มีของ มีเงินอะไรให้เก็บแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะนี่ครับใส่เกราะใส่ดาบอะไรอย่างนี้ได้ครับ สามารถจะเอาไอเทมที่ได้มาครับไป identify หรือไปตรวจสอบที่หมู่บ้านหลังจากเล่น mission จบอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้ครับบางคนจะถามว่า เอ๊ะทำไมมันไม่มีปุ่ม Recent App นะครับ เพราะ Ice Cream Sandwich บน Android จะมีปุ่ม Recent App แล้วปุ่มที่เปิดแอปล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็ ion ครับก็ใช้การกดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับแบบนี้ นี่ก็ขึ้นมาแล้วว่า Recent App รู้แอปที่เราเปิดไปล่าสุดมีอะไรบ้างนะครับ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูได้ อันไหนที่ไม่ใช้งานเลือกปิดก็สไลด์แบบนี้ครับ ปิดแอป Facebook ปิด Camera ปิดตัวกล้องไปแบบนี้นะครับ ปิด Connected Device อะไรนี้ก็จะเหลือ Browser Google Map แล้วก็ Play Store ก็ถ้าเกิดจะเข้าไปดู Play Store ก็กดที่ Play Store แบบนี้ครับ หรือกดปุ่ม Home เขาอีกทีหนึ่งนะครับ กดค้างปุ๊บ แล้วก็มาที่เบราว์เซอร์ก็ได้ครับ ก็เป็นการสลับใช้งานแอปพลิเคชันอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนนะครับวิธีการจับภาพหน้าจอสำหรับ Android นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ที่เป็น Ice Cream Sandwich แล้วครับ จะใช้ปุ่มนะครับ Volume Down ครับตรงนี้ลดเสียงปุ่ม Power ครับ กดค้างไว้แบบนี้ครับ พร้อมกัน 1 2 ปุ๊บ นี่ครับ ประมาณ 2 วินาทีครับ แล้วมันก็จะจับภาพหน้าจอให้เลย อย่างเช่นนะครับ เลื่อนเลื่อนไป มาที่หน้านี้แล้วกันกด power กับ volume down ครับพร้อมกันทึบ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับ จับภาพหน้าจอได้แล้วง่ายๆ Android ทุกรุ่นครับที่เป็น Ice Cream Sandwich แล้วนะครับ จับภาพหน้าจอใช้วิธีนี้นะครับ ก็เหลือแต่ performance test นะครับ เราก็จะเริ่มจาก multi touch ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จุดสูงสุดครับ 2 จุด 4 จุดครับ ลอง 4 จุดนะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ต่อไปครับเราจะใช้ Quadrant Standard ครับ ทำ benchmark คะแนนครับ Xperia ion ครับ ที่เป็น Ice Cream Sandwich 3,122 คะแนนนะครับผมอยู่ตรงนี้ สำหรับแอป Benchmark Test อีกตัวหนึ่งนะครับ จะใช้เป็น Vellamo ครับ ซึ่งใน Vellamo นะครับก็จะมีการ test อยู่ 2 แบบก็คือ HTML5 นะครับ แล้วก็เป็น Metal ส่วน HTML5 ก็คือการ test ของการเว็บครับ การ render ภาพเพจ การเปิดวิดีโออะไรแบบนี้นะครับ เป็นการ test ที่ค่อนข้างจะยาวทีเดียว แล้วก็ Metal ก็จะเป็นการ test เรื่องของ CPU ครับ Integer การคำนวณนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้ครับมาลองดูคะแนนกันที่ผมทำ test เสร็จไปแล้วนั่นแหละ สำหรับ HTML5 นะครับion นะครับก็คะแนนค่อนข้างดีนะครับ 1,384 คะแนนนะครับ อ่ะถัดมา Metal ครับของ Metal ครับคือส่วนของ CPU นั่นเอง ของเราอยู่ที่ 385 คะแนนนะครับนอกจากนั้นครับ Vellamo ครับยังมีส่วนที่เรียกว่าเป็น device info หรือว่าสามารถจะดูข้อมูลของตัวเครื่องได้นะครับ และสำหรับเพื่อนนะครับที่สนใจ Xperia ion นะครับ ตอนนี้ก็วางจำหน่ายในบ้านเราแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ราคาที่ 17,900 หรือ 990เนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งราคาก็ไปชนกับอีกตัวหนึ่งของ Sony ด้วยกันเองคือ Xperia Acro S นะครับผมสำหรับสเปคทั้ง 2 รุ่นนี้ก็ทั้ง ion แล้วก็ Acro S นี่ก็เหมือนกันนะครับ จะต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าเรื่องของวัสดุแล้วก็หน้าตานะครับสำหรับตัว Acro S ครับจะเน้นส่วนของการกันน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเครื่องก็จะเป็นวัสดุจะเป็นพลาสติก แล้วก็เป็นการซีลด้วยเรียกว่าเป็นพวกยางครับทำให้ตัวเครื่องมันอาจจะดูแบบหนานิดนึงนะครับผมแล้วก็อาจจะ จับแล้วอาจจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าเป็นพลาสติกแทบทั้งตัวเลยนะครับ ส่วน ion นะครับอาจจะได้ความรู้สึกที่ว่ามัน ดูเรียบหรูกว่าครับ มีความบางแล้วก็วัสดุที่เป็นพรีเมียมคือเป็นโลหะอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับทีมงาน DroidSans ก็หวังว่าเพื่อนจะได้รับความรู้อาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการรีวิวเจ้า ion ไปปรับใช้กับตัว Sony ตัวอื่นได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากเฟิร์มแวร์แล้วก็ UI มันจะคล้ายกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการรีวิว Xperia ion นะครับผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงาน DroidSans ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ